พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งพันเก้าสิบ คน เนติบัณฑิตยสภาได้ตั้งสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาขึ้นเพื่อประสิทธิ์ประสาทและส่งเสริมการศึกษาวิชานิติศาสตร์และความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพทางกฎหมาย การดำเนินงานของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภามีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ มีการจัดหลักสูตรพิเศษเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความชำนาญแก่นักกฎหมายและบุคคลทั่วไป เนติบัณฑิตทุกรุ่นต่างมีความสำนึกว่าการรักษาความยุติธรรมในแผ่นดินไม่ควรจะถือเพียงขอบเขตของกฎหมายจำเป็นต้องขยายออกไปให้ถึงศีลธรรมจรรยาตลอดจนเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาท
เนติบัณฑิตใหม่ ควรจะได้รับการ ชี้แนะให้ทราบแน่ชัดว่า กฎหมายทั้งปวง จะทำรงความศักดิ์สิทธิ์ และประสิทธิภาพอยู่ได้ หรือไม่ มากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับการใช้กฎหมาย คือต้องใช้ถูกต้อง ตามวัตถุประสงค์ หรือเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นๆ ไม่นำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ด้วยอคติ หรือด้วยเจตนาอันไม่สุจริตเที่ยงตรง นักกฎหมายทุกคน จึงจำเป็น ต้อง รักษาเจตนารมณ์ อันแท้จริง ของกฎหมาย พร้อมทั้งรักษาอุดมคติ จรรยาบรรณ และความซื่อสัตย์สุจริต ไว้อย่างเคร่งครัดเหนียวแน่น กฎหมาย จะได้ทรงความศักดิ์สิทธิ์ และประสิทธิภาพ สามารถอำนวยความยุติธรรม อันเที่ยงแท้ ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนได้สืบไป